สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเช่นเคย วันนี้วันอังคารที่ 13 นะครับ กันยายนตอนนี้ 8 โมง crude oil เปิดพอดี แต่ว่าผมจะยังไม่ต้องทำอะไรกับมันครับ <laughs> เพราะมันยังไม่ถึงเลเวลที่ผมอยากเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโซนของเรากันเหมือนเดิม เป็นประจำครับรวดเร็ว จริงๆผมทำไปแล้วละผมจดเอาไว้ แต่ว่าขอ recheck อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละปึ๊บ <coughs> เราก็จะได้โซนออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวดูกันครับเลเวลที่ผมมองอยู่ว่าหน้าเทรด short ลงมาก็คือโซนนี้นะครับ ถ้าเอา exactly เลยคือ 45 74 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงไหม ถ้ามันขึ้นไปถึงก็เดี๋ยวเราจะ short กลับลงมาครับ ตามดูต่อไป ก็เดี๋ยวมันจะใกล้ ES เปิดแล้วนะครับ ES มัน pull back ขึ้นไปข้างบนอยู่ ตอนนี้ตลาด Future ของ US เนี่ย volatility กลับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น risk reward ratio มันก็จะมากขึ้น โดยเฉพาะ ES นะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ ES นั้นแทงดาวลงไป 40 point ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ up ขึ้นมายังกับ skyrocket เลย ขึ้นมาปุ๊บในตำแหน่ง ที่มันหลุดโซนลงไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า responsive seller เขา short กลับลงมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวES เขาต้อง fight กันประมาณหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ครับที่เมื่อตลาด ES เปิดปุ๊บเนี่ย buyer เขาจะเอาราคาขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าราคาขึ้นอาจจะพา crude oil ขึ้นไปด้วยนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตตั้งไว้รอเลยก็แล้วกัน ที่นี่ 73
Order pending.
short ไปครับ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันต่อ ว่าจะขึ้นมาถึงไหม
Order filled.
โอ้โห ES นะครับ เปิดมาได้ 10 นาที ปรากฏก็พาราคาขึ้นมาจริงๆนะครับ แล้วก็ผมเข้าได้แล้ว เพราะฉะนั้น ขออนุญาตตั้ง stop loss กันเลย
Order pending.
Target แรกของเราควรจะอยู่ที่
Order pending.
ครับส่วน target ที่2หน้าโซน
Order pending.
target สุดท้ายรอก่อนครับ ปิดได้ไม่ได้ใช้แล้วเอาละครับรอดู ต่อไป ว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้า เทรดนี้ work แบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูครับเราเข้า top tick เลย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ท่านจะเคยเห็นแบบนี้หรือเปล่า ส่วนผมรู้ได้ยังไงนั้นก็ ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นคือถ้า exactly แหละ ไม่สามารถตอบได้ครับ แต่ว่า ถ้ารู้ครับว่า ถ้าราคาขึ้นไปจะขึ้นไปถึงโซนไหนแถวไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูจาก Market Structure แล้วก็มีตัว Market Geometry ในการ confirm นะครับ ส่วน ถ้าเอาเป๊ะๆเราก็ต้องใช้อย่างอื่นช่วยด้วย นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Market Geometry กับ Market Structure 2 อันนี้ เหลือเฟือแล้วครับเราก็แค่ สังเกตอย่างอื่นต่อไปในการเข้าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผู้ที่เรียนเนี่ย ยังไม่มีใครเรียนถึง Market Geometry นะครับ ลองดูครับว่าเทรดนี้จะ work หรือไม่ work ที่ผมยังไม่ตั้ง target ที่3ก็เพราะว่า คือแนวโน้ม crude oil มันจะลงไปครับ ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะถ้ามันลงไปจริง และเร็วพอแล้ว fill 2 target ไปแล้วเนี่ยผมอาจจะปล่อยเลยครับ ปล่อยดูว่าเขาจะลงไปถึงไหมนะครับ เพราะมันจะเหลือแค่สัญญาเดียวครับ ไม่ต้องคิดมากเราได้มาแล้ว2นะครับ โอเครอดูต่อไปครับ
Order filled.
เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ target แรกของเรา Stop break even เลย มาดูกันต่อ ว่าจะ work ไม่ work มา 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 ลงมาซะดีๆ Come on นิดเดียว
Order filled.
Yes Stop loss เราอยู่ นี่ได้ เอาละครับลุ้นต่อ ตั้ง target มาเล่น ๆ เลยครับ เลเวลที่ผมมองอยู่แล้วก็คือ 44 79
Order pending.
เราเหลือแค่สัญญาเดียว ปรับด้วยเหลือแค่หนึ่ง
Order canceled.
โอเค ดูต่อครับยาวๆเลย ไม่รู้จะใช้เวลา คือถ้ามันลงมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยอาจจะเร็วกว่าครับ โดน stop เรา คอยดูครับ อู้ลงมาแล้ว trail stop ได้ครับ สร้าง structure ใหม่ ปึ๊บ แล้วก็รุ่นต่อไป ตอนนี้มันลงเขาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันขึ้นเขาไงนี่ไง ชอบเรียกเล่นๆอย่างนี้นะครับตอนนี้จะลงเขา น่าจะเร็วขึ้นกว่าด้านบนครับ Trail stop เนื่องจากตรงโซนนี้นะครับ ตรงจุดนี้เป็น support ที่สำคัญประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็น ถ้ามองมาทางซ้ายมันจะเป็น directional conviction นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้สูงเลย ถ้ามันลงมาถึงจริงๆนะ มันน่าจะ reverse กลับไปครับ กลับไปเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ต้อง reverse กลับไปแน่ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ นานๆจะทำสักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่ทำ เพราะฉะนั้นผมจะ add เพิ่มเข้าไปครับ
Order pending.
ตอนแรกจะ sell ที่นี่คือ target สุดท้ายนะครับ in case ที่มันลงมาถึง ที่เหลือ 1 สัญญา เห็นไหมครับ เราเหลือ 1 สัญญา แต่เคสนี้หลังจากขาย 1 สัญญาแล้วผมจะซื้อกลับขึ้นไปด้วยครับอีก 5 นะครับ ถ้ามันลงมาถึงนะ ถ้าลงมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ รอดูกันต่อ วู้ ดูหน้าตาแล้วเหมือนจะถึงนะเนี่ย trail stop ลงมา เราดูกันต่อไปครับ เสียวไส้นิดนึง ลงมาแรงๆแบบนี้นี่ ซื้อย้อนกลับไปนะครับ หรือแม้แต่ขึ้นมาแรงๆเนี่ย แล้ว short กลับลงมาก็ เสียวไส้เหมือนกันหมดแล้วครับ แต่นี่มันคือวิธีเทรดของผมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครเรียนเนี่ย สิ่งหนึ่งสำคัญเลยจะบอกนะครับ ก็คือว่า วิธีเทรดเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งครับ ผมให้ประมาณ 60% กันแล้วกัน วิธีเทรดที่ถูกต้องนะครับ อีก 40% คือ mindset ครับ สภาพจิตใจ คือถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งพอเนี่ย หรือฝึกไม่มากพอ หรือไม่มั่นใจมากพอ จะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แท่งเขียวๆขึ้นไปแรงๆเนี่ย แล้ว short กลับลงมาทันที หรือแม้แต่ลงมาแรงๆแบบนี้นะครับ แทบจะเป็นเส้นตรงเลย แล้ว buy กลับขึ้นไป ถ้า จิตใจไม่มั่นคงหรือ แข็งแกร่งพอนี่จะไม่กล้านะครับ ถึงแม้จะรู้ก็ตามว่ามันมีแนวโน้มที่จะกลับตัวนะครับ แต่จะไม่กล้า นิ้วมันจะไม่กระดิกครับ มันจะไม่กล้าลั่นไกอันนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับ ซิมเทรดไป จนกว่าจะมั่นใจประมาณหนึ่ง แล้วก็ พอมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถทำได้เอง ซึ่ง มีคนไลน์มาถามนะครับ ถึงเรื่องคอร์สการเรียน ผมก็บอกว่า จะสามารถถามว่าจะสามารถเทรดได้แบบนี้ไหม ผมบอกตามจริงว่า ผมบอกไม่ได้หรอกว่า จะเทรดได้แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ วิธีเทรดเนี่ย การเรียนการสอนจริงๆมันไม่ได้ยากนะครับ มันมี step ของมันอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัดเจน เห็นค่อนข้างชัดเจน เพียงแต่ต้องใช้เวลาในการฝึกแค่นั้นเอง แล้วก็ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ กว่าจะเข้าใจทั้งหมด และ สามารถอ่านตลาดได้ค่อนข้างเคลียร์นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งเลยคือเรื่องจิตใจ ถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งก็บอกแล้วเมื่อกี้ก็ไม่สามารถเข้าได้แบบนี้ครับ เพราะว่าจะไม่กล้าตั้ง limit order รอไว้ เนื่องจากราคามันขึ้นแรงเห็นไหมครับ แล้วมันก็ลงมาแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับต้องฝึก จนกว่าจะมั่นใจ รอดูกันต่อไปครับ โอ้ tick เดียวจริงๆเลยตรงนี้ เอาละครับดู ถึงไม่ถึง Come on อีก3 tick Come on เสียวไส้ดีจริงๆ <laughs> เสียวว่ามันจะเลยไปใช่ไหมครับ ลงมาแรงๆแบบนี้ ก็เลยให้มันเลยไปครับ เราได้มาเยอะประมาณหนึ่งแล้วครับเนี่ย น่าจะมี 3,000 แล้วล่ะ เทรดเนี้ย ถ้ามา fill target นี้นี่คือเกือบ100 tick นะครับ ประมาณ 94 tick ถ้าจะเสียกลับไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เอาละ มันลงยากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีใช่ไหมครับ นี่แหละครับสัญญาณ timing มันเปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นว่า timing ตอนที่ลงมาเนี่ยมันค่อนข้างเร็ว แต่พอมาจุดถึงจุดสำคัญนะครับ มันจะชะลอครับ มันจะ exhaust นะครับ มันจะล้าครับ เพราะมันลงมาแรงเกินไปนะครับ แต่พวก professional trader พวก aggressive buyer เนี่ย อันนี้ต้องบอกนะครับ เขาเคี่ยวจริงๆ ถ้าราคาไม่ถึงเลเวลที่เขารออยู่เนี่ย เขาไม่เข้านะครับ อันนี้บอกก่อน หลายคนจะไม่รู้นะครับ แม้แต่แค่ 2-3 tick เนี่ย ถ้าไม่ถึงจริงๆ เขาไม่เข้านะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เสียดายนะ ว่า day trade ถ้าเป็น future US เนี่ย โอกาสเพียบเลยครับ วันวันหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเลเวลมันไม่ถึงจุดที่เขาอยากซื้อจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อครับ เขาก็ไม่เข้า แล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าเนี่ย ราคามันก็จะไม่ move นะครับ หรือโอเคอาจจะ move แต่ว่าไม่แรงครับ แต่ถ้าเกิดเขาเข้าเนี่ย แล้วมันบังเอิญ จะบอกบังเอิญก็ไม่ได้ครับ เขาเข้าเลเวลเดียวกับเรา ที่เราเข้าแบบนี้เนี่ย อย่างเช่นขาลงเนี่ย อันนี้ครับ responsive seller เข้า จุดเดียวกับที่เราเข้าเลย เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราจะแปลงร่างจาก retailer กลายเป็น wholesaler นะครับ เราซื้อในราคา wholesale ใช่ไหมครับ ราคา retail คืออะไร คือบางคนใช้ moving average อย่างเช่น 5 ตัด 20 กว่ามันจะมาตัดเนี่ย มันคือแถวๆนี้แล้วครับ ถูกไหมครับ หรือแม้แต่ใช้ indicator ต่างๆ ก็ตาม กว่าที่ MACD จะ turn จากบวกกลายมาเป็นต่ำกว่า0เนี่ย ราคามันต้องลงมาแล้วเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น retailer ก็จะซื้อได้ประมาณตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าโชคดีราคามันลงแรงปุ๊บ มันจะไม่ติด structure นะครับ แต่ถ้าตามปกติเนี่ย พอมันติด structure แบบนี้ มันก็จะ pull back กลับไป เสร็จแล้วก็โดน stop loss ของท่านเรียบร้อย แล้วค่อยลง มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราจะเห็นว่ามันลงยากขึ้นทุกที ทุกที ทุกทีนะครับ แต่มันก็ยังลงมาได้ครับ เพราะว่า responsive buyer เขายังไม่เข้าครับเอาละคราวนี้มีลุ้น ไม่ถึงไม่ถึง ลงมาอีก2ติ๊ก มัน2ติ๊ก2ติ๊ก
Order filled.
โอเค stop นี่ออกไปก่อนเลย
Order canceled.
stop ขาขึ้น89 69 9
Order pending.
19ขอดูก่อนครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ไปไม่แรงหรอก จริงๆอยากให้ถึงตรงนี้ครับ ประมาณนี้ใกล้ๆแถวๆวีพอก แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่า ตลาดมันไม่ฟังใครหรอกครับ ผมอยากจะให้มันฟังผมจะตาย <laughs> มันไม่ฟัง อาจจะขึ้นไปได้แค่นี้ครับ ขอดูก่อน โอ้สงสัยมันจะไม่ไหวแล้วครับ ขอดูปฏิกิริยาแป๊บหนึ่ง
Order pending.
ตอนมันลงมาเทสตรงนี้ครับ ขอดูแป๊บ ว่ามัน รีเจ็คแรงแค่ไหน ขายดีกว่า Come on ขึ้นมาฟิลหน่อย เราเซ่
Order filled.
อึ๊บเรียบร้อยแล้ว โอเค
Order canceled.
วันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าไม่เคยเห็นที่ไหนก็ที่นี่แหละครับ มีเรื่อยๆครับ ซื้อ สูงสุดขายต่ำสุดนะครับ แถมตอนขายข้างล่างนี่ซื้อกลับขึ้นอีกด้วยครับ ก็ เสียวไส้นิดนึงครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้แหละ นะครับ นอนหลับฝันดีครับ Have a good trade ครับ บ๊ายบาย